Hello hello ทุกคน โทษทีที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ เพราะว่าป๋าเปื่อยช่วงนี้ก็นะโรคภัยไข้เจ็บมันระบาดอยู่นะ ทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับป๋าเป็นห่วง แต่ว่าวันนี้ป๋าจะทำคลิปไอนะครับ ยังไม่หายดีก็ตามนะ แต่ว่าจะมา reaction ให้นะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น Animator versus Animation EP สี่ นะครับ เหมือนเห็นแวบๆว่าตอนนี้เนี่ยแหละป๋าจะได้เจอจุดเริ่มต้นของ The Second Coming ใช่ไหมไปเราไปดูกันดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นมือของคุณ Alan Becker หรือเปล่า อย่าลืมนะนี่คือคลิปเมื่อ เก้า ปีที่แล้วนะครับ Animator versus Animation ไอ วี อันนี้เลขโรมันนะ ก็เท่ากับ C เนี่ยตอนนี้ยังเป็น Windows Windows เซเว่น เยอะอยู่เลยมั้งเนี่ย Windows เซเว่น หรือ Windows เอ็กซ์ พี ประมาณเนี้ยนะ จำไม่ค่อยได้ เขากำลังเล่าเรื่องว่า ไอ้พวก Stickman อ่ะ มันกำลังจะ team up เพื่อจะมาทำลายคอมพิวเตอร์เขาแล้วทำอะไรไม่ได้เลย ต้องซื้อคอมใหม่ เหตุผลเป็นเพราะว่าเจ้าพวก Stickman ที่ฉันสร้างขึ้นมา แล้วนายคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งไหมล่ะ อ่า มันก็ผ่านมาสามปีแล้วนะ แล้วก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
Yeah?
Could you come here for a second?
Okay.
มีใครไม่รู้นะครับ เรียกคุณ Alan Becker ไป เดี๋ยวก่อนนะ รอแป๊บ ดาเลนนี่คือใคร ดาเลนนี่คือเพื่อนของคุณ Alan Becker เหรอ <laughs> นี่เดี๋ยว Second Coming แน่เลย ใช่ไหม อุ้ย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  อันนี้น่าจะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ทำแอนิเมชันใช่ไหมทุกคน เอฟ ซี ป๋ามีใครทำแอนิเมชันเป็นบ้าง อันนี้คือโปรแกรมที่ไว้ทำใช่ไหม เขาจะไปจัดการเรื่องการซักผ้าก่อนนะ เออ อ่า อ่า เอ๊ะ ไอฉากนี้คุ้นๆ อ้าว พี่ฟ้า เฮ้ย อ้าว ยังไง คืออะไรอ่ะ แล้วทำไมเขาสู้กันเอง <laughs> นี่คือครั้งแรกที่เราได้เห็นเหล่า Stickman หลากสีใช่ไหม นี่ไงอยู่กันครบห้าคนละ ไม่แล้วเขาสู้กันเองทำไมอ่ะ อ่ะอ่ะ The Second Coming ก็นั่งดูอย่างใจจดใจจ่อ ทนไม่ไหวแล้ว อย่าเข้าไปสู้ด้วย <laughs> แล้วเข้ายังไงอ่ะ ไม่แล้วเขาสู้กันทำไมอ่ะทุกคน เข้าไม่ได้ โอ้ยโอ้ยเอา เอ๊ะ เข้ามาได้แล้ว ขอย่องไปดูซิว่าใครมา เฮ้ยเว้ย อุ้ย อ้าวพวกเราออกไปได้ ไม่ออกไปก่อนสิ <laughs> แก้เลยออกไปก่อน ออกไปก่อน <laughs> กลัวอะไร นี่จะกลัวอะไรก็แค่ออกไป ออกไปนี่ไง สี่คนเนี้ยไม่ไม่ได้เป็นคนที่ Alan Becker เขาสร้างขึ้นมาถูกไหม Alan Becker เป็นคนสร้าง The Second Coming แต่ว่าสี่คนเนี้ยมาจากโลกของ Stickman ถูกไหม ดับเบิลยู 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 ดอท สติ๊กไฟท์ ดอท คอม เอามาจากเว็บนี้เหรอ Stickfight โอ้ เอาละ คอมพิวเตอร์ของคุณอารันจะเจ๊งบงอีกไหม ต้องมาดูกันนะ เอาอีโมจิมาเล่นแล้ว เออ เละ บอกเลยว่าเละแน่ๆ เดี๋ยวก่อนพวกแก พวกแกทำอะไรเนี่ย Stick figure end process ไปโอ้ วายอย่าไม่อย่า อย่าพวกเราแค่มาเล่นเฉยๆ พวกเราแค่มาเล่นพวกเราไม่ได้สร้างปัญหา โอ้ไม่ทำไมถึงทำอย่างนี้ เอฟ บี สติ๊กเกอร์โอ้โหเรียบร้อยเลย เฮ้ยทำไมต้องทำอย่างนี้ นี่ไง The Second Coming จริงๆด้วย The Chosen One Return The Second Coming is not responding. You end my friend. Now I will end you. แกฆ่าเพื่อนฉัน ฉะนั้นฉันจะฆ่าแก จริงๆ The Second Coming เป็น The Chosen One เหรอ อะไร I give up on life. I'm not even gonna try anymore.
<laughs> ไปปวด Facebook แล้ว เฮ้ย ไอ้นี่นี่ เกินไปแล้ว That wasn't me ก็คือไอ้โพสต์เนี่ยเขาบอกว่า โอ้ย What a bunch of loser <laughs> คือป๋าแปลออกนะแต่แปลไม่ทัน <laughs> เออ เออคือมันมันประมาณว่ามันไปป่วนอ่ะ มันไปพิมพ์ป่วนเพื่อนของเขาใน Facebook อ่ะ พูดอะไรไม่ดีไม่ดีใส่อ่ะ <laughs> เอาละทำไม The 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 Second Coming ครั้งนี้มาร้ายล่ะ หรือว่าจริงๆร่างจริงของเขาคือ The Chosen One เหรอ อะไรอ่ะ เข้ามือถือเหรอ The Second Coming เข้ามือถือไปแล้ว เฮ้ยแกอยู่ไหน มันไปป่วนในอ๋อมันอยู่ในนี้ อยู่ใน Snapchat โอ้ยอ๋อ นี่คุณ Alan Becker เขาเก่งเรื่องแอนิเมชันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่นะ เก้าปีที่แล้วทำได้ขนาดนี้คือแบบโคตรเก่งเลยนะ ดูดิ ทำได้ไงอ่ะ เฮ้ย Flappy Bird <laughs> ใครเกิดทันบ้าง Flappy Bird เกมที่เล่นโคตรยากอ่ะทุกคน แล้วเราโทรหาตำรวจเฉย เออ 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 มันป่วนจัดๆแล้วตอนเนี้ย Candy Crush <laughs> เกมที่มียอดดาวน์โหลดสูงที่สุดในโลก เหมือนตอนแรกที่ The Second Coming โผล่มาเนี่ย จะเป็นตัวป่วนสุดๆเลยนะ อุ้ย นั่นไง เอาสร้าง Stickman ออกมาสู้กับ The Second Coming โอเค คุณ Alan Becker เริ่มสู้ได้แล้ว เอา โอ้โห พังอะพังอีกแล้ว หน้า ยู ไอ พังอีกแล้ว มีปืนเฉย มีปืนเฉยเลย โอ้โอ้เรียบร้อย cursor เมาส์พังไปแล้ว อึ้งเลยไม่มี cursor เมาส์แล้ว ทำไงอะทีเนี้ย โอ้วาดเพื่อนขึ้นมาใหม่เอง อุ้ย อันนี้แกไม่ไม่ใช่ Stickman ละ โอเค สร้าง cursor เมาส์ขึ้นมาใหม่ โอ้ โอ้ ฝีมือการวาดรูปของ The Second Coming นี่ สุดยอดเลยนะ เอาดิ ดูดิ เออ อ่ะ โอ้โห โอ้ย วาดปีกได้ด้วย Delete ยังมีจิตใจเมตตาอยู่ นี่คืออะไร อ๋อ นี่มันคือพวกสิ่งที่คุณ Alan Becker อยากจะสร้างขึ้นมานี่ แต่ The Second Coming วาดมันขึ้นมาได้ โอ้ย โอ้โห สั่น หน้าจอสั่น เอ้า สุดท้ายกด delete ไป เรียบร้อย หยุด
It talks?
เฮ้ย มันพูดได้เหรอ นายพูดได้เหรอ เออ อย่า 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 delete ผม ฉันไม่ delete นายหรอก นายต้องใจเย็นๆนะ ตายซะ นี่เจ้า stick figure นายเก่งมากเลยนะเรื่องการวาดรูปอะอะไรนะ ถ้าเกิดนายช่วยฉัน animate ฉันจะ ฉันจะปล่อยนาย ตราบใดที่นายไม่ทำลายคอมฉันนะ ไม่ ทำไมล่ะ แกฆ่าเพื่อนฉัน โอ้อ๋อ ทั้งสี่คนนั้นมาจากเรื่อง Stick Fight เอ้ย มาจากเว็บ Stick Fight ใช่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  แล้วเราจะเริ่มตอนไหนล่ะ <laughs> โอเค ห้าเดือนต่อมา เออ The Second Coming เขาวาดรูปเก่งนะ ดูดิ อ๋อ ป๋าไม่เคยรู้เลยนะว่า The Second Coming เขามีหัวศิลปะ วาดรูปเก่ง ดีไหม เอาไปเฟรมต่อไปเลย การทำแอนิเมชันเนี่ยคือต้องวาดเฟรมต่อเฟรมแบบนี้เลยใช่ไหมทุกคน ถึงว่าล่ะทำไมกว่าตอนตอนหนึ่งจะเสร็จเนี่ย ใช้เวลานานจัง มาเรามาเริ่มดูกัน ในแค่ฉากนี้ฉากเดียวเนี่ยอาจจะใช้เวลาทั้งวันเลยปะ ถ้าจะทำให้มันดีเนี่ย มาให้ไฟว์กัน อ่าได้เวลาพักแล้ว ถึงว่าทำไมสี่คนนี้เขาติดนิสัยแบบชอบหาเรื่อง เขามาจากเว็บ Stick Fight นั่นเอง ป๋าเคยจำได้ว่า เว็บ Stick Fight นี่คือ ก็คืออย่างเงี้ยก็จะสู้กันทั้งวี่ทั้งวันอย่างเงี้ยมันอยู่เฉยๆไม่ได้ใช่ไหม เขา เริ่มต้นมาเขานิสัยเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ มาให้เขาอยู่เฉยๆเขาก็เบื่อตาย <laughs> โอเค อ่าสุดท้ายป๋าก็ได้รู้ต้นกำเนิดของทุกคนนะครับ The Second Coming เนี่ยถูกคุณ Alan Becker สร้างขึ้นมานะครับ ระหว่างที่กำลังจะทำแอนิเมชันอยู่นะ ส่วนอีก สี่ คนที่เหลือเนี่ยมาจากเว็บ Stick Fight นะครับ ซึ่งก็นี่แหละป๋าได้รู้แล้วว่าทำไมนิสัยเขาถึงชอบหาเรื่องเหลือเกิน ก็เขาเกิดมาจากเว็บ Stick Fight นะครับ ทั้ง สี่ คนนี้ เอาล่ะจบลงแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Animator versus Animation EP สี่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ